ช่อเลือกชิมก่อนค่ะ ค่ะโลละสองร้อยห้าสิบค่ะ แล้วแบบน้ำผลัมปั่น โอ้ นี่ค่ะ น้ำ อันนี้ทำจากอินทผลัมสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราจะพา มาดู จุด จุดที่จำหน่ายอินทผลัมนะคะ ค่ะราคาอัปเดตวันนี้ล่าสุดค่ะ ล่าสุดวันนี้นะคะ ถ้าซื้อยกช่อแบบนี้ยกจันแบบนี้นะคะ กิโลละสองร้อยห้าสิบค่ะ นี่ค่ะ จานเล็กจานใหญ่เลือกได้เลยค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่ลูกค้าเลือกตามสบายเลย ค่ะ เลือกจานเลือกช่อเลือกชิมก่อนค่ะ ค่ะโลละสองร้อยห้าสิบค่ะ แล้วแบบนี้ ไหนหนูจับยกดูซิ อันนี้ก็เป็นแบบจานที่เรานั่นมาตัดค่ะตัดให้เรียบร้อยแบบนี้ อันนี้กิโลเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบครับผม
อ่านี่ก็สองร้อยห้าสิบอ่าไหนดูราคาดิราคาอัปเดตวันนี้นะ อันนี้คัดเกรด คัดเกรด
อันนี้กล่องละหนึ่งโลครับผม
อ่ากล่องหนึ่งโลไหนไหนหนูอ่าหน้าอ่า อย่างนี้ อย่างนี้โลเท่าไหร่ครับ
อันนี้โลละสามร้อยครับผม
สามร้อยมีโปรโมชั่นอะไรไหมวันนี้
มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งกล่องแถม
แถมกล่องนึงไหนไหนกล่องแถมอ๋อ
แถมอีกกล่องหนึ่งเลยครับผม
แถมกล่องเล็ก
ครับ
กล่องเล็กนี่ถ้าขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้กล่องละห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะ
ครับผม
อ่า วันนี้โปรโมชั่น ซื้อกล่องแถมกล่องแล้วแบบร่วงนี่นะคะ แบบร่วงวันนี้ วันนี้ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบครับ
ค่ะ
สดๆเลย
ค่ะ
ปลอดสารพิษ
อ่า
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารค่ะ ของเราปลูกเอง
ปลอดสารพิษกินได้เลย
ที่สวนเนี่ยจะตัดไปขายไปค่ะ จะจะไม่ได้ตัดแบบแบบยกต้น คือคือเราชิมดูว่าช่อนี้ ช่อนี้สุกก็ตัดช่อนั้นน่ะค่ะตัดจันตัดเป็นจันๆนะคะ
ได้
ค่ะ เรียนเชิญนะคะ ถ้ามาเที่ยวนครนายกอย่าลืมแวะมานะคะสวนเคียงหมอก อยู่เส้นสาริกานางรองค่ะ เส้นที่จะไป เส้นนี้เขาเรียกเส้นอะไรนะคะสาริกานางรองเนาะ
นางรองมอเตอร์ไซค์
วังตะไคร้เนาะ
นครนายกวังนางรอง
อ่า เส้นนครนายกนางรอง หรือว่าเส้นสาริกานางรองค่ะ เดี๋ยวเราพาพาชมบรรยากาศ รอบๆนะคะ เอาอุดคนขาย เดี๋ยวไปดูค่ะจะมี เดี๋ยวพาไปดูในร้านกาแฟนะคะ ก็ในนี้ก็จะมีกาแฟสด ค่ะ
หนูขออนุญาตรูปหนึ่งนะคะ
นี่มีกาแฟสด ราคาก็ไม่แรงค่ะ ค่ะ ราคาไม่แรง มีน้ำอินทผลัมปั่นใช่ไหมคะ
ค่ะมีน้ำอินทผลัมปั่นค่ะโชว์หน่อยค่ะนี่ค่ะน้ำอินทผลัมปั่นค่ะ
ค่ะ มีมีมีอะไรบ้างที่แนะนำมีอ่านี่คือน้ำผลัมปั่น โอ้ นี่ค่ะ น้ำผาลำปั่นแล้วมีอะไรปั่นอีกคะ
มีกาแฟปั่นใส่อินทผลัมค่ะ แล้วก็มีน้ำอินทผลัมสดค่ะนี่ค่ะน้ำอินทผลัมสด
ค่ะ จ้ะ น้ำอินทผลัมปั่นนี้แก้วเท่าไหร่คะนี่
แก้วละหกสิบเก้าบาทค่ะ
โอ้ราคาเบา ราคาเบาเบา นี่ค่ะ อันนี้น้ำ
อ่า อันนี้เหรอคะอันนี้
อันนี้น้ำอินทผลัม
ไม่ค่ะ ใช้เนื้ออินทผลัมค่ะ เป็นเนื้ออินทผลัมปั่น
หนูหนูหยิบขวดขวดให้ดูสิลูกไหนน้ำอินทผลัม อันนี้น้ำอินทผลัมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ ก็จะทำเป็นกาแฟ
อ่าเอาเอาหันมาเอาหันโลโก้ออกมา
ไม่หวาน
อันนี้ยังไม่ได้ติดครับแต่
อ๋อนี่ยังไม่ได้ติดโลโก้ อ๋อเดี๋ยวพาไปดูในตู้
มันมีสองสูตรค่ะ คือตอนแรกเนี้ยเป็นสูตรปกติที่ลูกค้าชอบมาก
วันนี้ก็ลูกค้าเยอะนะคะ
แล้วบอกทานกาแฟนม
อันนี้ก็จะมีเป็นจันค่ะ
ก็เลยทำเป็นสูตรกาแฟค่ะ
อันนี้เป็นช่อใหญ่ ค่ะ ช่อนี้ประมาณเก้ากิโลนะคะ เมื่อวานเราชั่ง มีเก้ากิโล นี่ค่ะ อันนี้ที่แบบแพ็คไว้ในตู้ก็มีนะคะ ตรงนี้กับข้างนอกเมื่อกี้ที่เราถ่ายทำก็จะมีเป็นราคาเดียวกันเนาะนี่ไงเจอแล้วน้ำผาลาม นี่ น้ำผาลามสดนี่ขวดเท่าไหร่คะ สามห้า อันนี้ทำจากอินทผลัมสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่น้ำตาล เป็นอินทผลัม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ขวดละสามสิบห้า สามขวดร้อยนะคะ และราคาผาลำปีนี้ไม่แรงนะคะ เบาๆจับต้องได้เลย รู้สึกยกช่อจะขายดี เพราะพอยกพอยกจันเนี่ยเราจะขายโลละสองร้อยห้าสิบ ค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ อันนี้ก็ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก จ้ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู จุดอื่นๆกันนะคะ อ่าก็จะมีอ่า มีให้ชม มีให้ชิม มีให้ช็อปเป็นมีจุดเช็คอินนะคะ เป็นจุดเช็คอิน มีถ่ายรูป มีชมวิว มีครบเลยค่ะ นี่ค่ะ อ่าอันนี้เป็นมุมเล็กๆ เป็นสวน สวนหย่อมเล็กๆไว้ถ่ายรูป นี่ค่ะ นี่มุมนี้ เห็นไหมคะ อันนี้มุมนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ส่วนมุมนี้เด็กๆชอบ น้องๆหนูๆชอบค่ะมุมนี้ ได้ขี่อูฐ <laughs> ไม่ต้องไปทะเลทรายเราก็ได้ขี่อูฐเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆที่มีประโยชน์เราจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ
เลยขายเลยโอ้ขายได้ขายมันมีหน้าที่อ่ะมันมันเล็กก็จริงมันโค้งก็จริงแต่มันสามารถทำมาขายได้ไง
แล้วติดถนนด้วย
ติดถนนก็ติดแบบติดร้านคาแรร้านอาหารบางคาแรก็ติดยาวไปถึงวงสุดท้ายเลยผมแบ่งคนละล็อกแล้วก็ล็อกไปห้าห้าล็อก
ที่สวย เราทำให้มันหายไอ้นั่น
ทำให้มันสวยงามมันได้หมดเลยมันจะไม่โค้งเกินเลยก็ไม่ถึงจะสำคัญหรอก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สามสามแยก ติด